ผู้นำนะครับที่จะมาเป็นนายกเนี่ยอันดับแรกเลยก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาในด้านเศรษฐกิจได้
ผู้นำจะต้องมีวิสัยทัศน์ชัดเจนในเรื่องของธุรกิจ เพราะตอนนี้คือเศรษฐกิจ สังคมและการเมืองชาวบ้านมองเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
เราต้องการผู้นำที่เข้าใจฐานรากจริงๆเชื่อมโยงกับนโยบายออกไปต่างประเทศได้
ด้วยฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้ว เราก็อยากได้อะไรที่ว่ามันเป็นการพัฒนาเพื่อให้ทันโลกให้ทันกับคนอื่นเขา
ประสบการณ์ตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้โดยคนหนึ่งคนที่ไม่เคยทำอะไรมาเลย มันจะต้องผ่านประสบการณ์ทั้งทางด้านการเมืองทางด้านธุรกิจทั้งในเชิงภูมิศาสตร์ในเชิงความได้เปรียบของการแข่งขัน วัฒนธรรม ถ้าหาคนนี้เจอผมเชื่อมั่นว่าจะนำพาประเทศรอดแน่นอน
ผู้นำคนต่อไปเนี่ยต้องเป็นนักคิดนักพูดแล้วก็นักทำ
ปัญญาจะช่วยสร้างคนสร้างสังคมสร้างชาติค่ะ
เอาคนที่มุ่งมั่นทำงานมาบริหารประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะทำให้ประเทศดีขึ้นค่ะ
ต้องเอาคนที่ดีคนที่เก่งมาช่วยกันประเทศไทยก็จะมีพลังในการขับเคลื่อนความเชื่อมั่นความเชื่อถือความเชื่อใจก็จะกลับมาครับ
เป็นนักพัฒนาที่กระจายอำนาจลงสู่พี่น้องประชาชน เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการกระจายอำนาจ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีความอยู่ดีกินดี และสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างปกติสุข
วันนี้ที่มีอยู่เนี่ยครับมันอาจจะไม่ทันยุคทันสมัยอย่างยุค globalization ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับต้องมีผู้นำที่เข้าใจแล้วก็กล้าปรับเปลี่ยนให้ประเทศก้าวพ้นวิกฤต
นายกคนต่อไปหนึ่งต้องเป็นคนที่เข้าใจปัญหา เข้าใจประชาชน เข้าใจคนทุกกลุ่ม และให้ความสำคัญกับเยาวชนคนรุ่นใหม่นำค่ะ
ผมและประชาชนทุกคนก็มุ่งหวังเป็นอย่างมากที่อยากจะเห็นรัฐบาลที่เกิดขึ้นจากประชาชนเป็นคนเลือก และทำเพื่อประชาชนจริงๆ
คนที่จะมาเป็นผู้นำณตอนนี้ จะต้องสามารถที่จะยุติความขัดแย้งได้ และไม่เลือกข้างทำงานกับทุกพรรคการเมืองได้